ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้นะครับกดลิคอนเกมรีวิวนะครับมันก็มา รีวิวเอ้ยมาเล่นดีกว่าไม่รีวิวอาจจะเล่นยาวเกม FreeJack นะครับก็ตอนนี้ open beta ไปแล้ว ก็ในวันที่สิบสองครับก็ มาดูกับเพื่อนคนเดิมครับมีอยู่คนเดียวครับที่รีวิวด้วยกันได้ครับสวัสดีครับ
ครับก็คนเดิมครับ อ่า อะไรอะจำชื่อเก่าไม่ได้แล้วอ๋อนาซีเยอรมันครับ อืมก็ยังไงครับ ก็ไม่ได้เรียกว่ารีวิวหรอกครับก็อ่าก็มาเล่นเฉยๆอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรทำ ยามว่าง ครับก็นี่ก็คือเล่นแบบ speed ครับ ก็โหมดนี้ข้อดีก็คือไม่มี item มาขัดขวางครับแต่ข้อเสียคือมันจะสามารถเตะกันได้ถ้าเราเปิดหรือปิดโหมดเตะ ก็เน้นฝีมือล้วนๆครับแต่ว่าเราก็จะสามารถซื้ออะไรครับพวกการ์ดมาใส่เครื่องประดับเราได้ครับจะทำให้เราโหดขึ้น อาจจะไม่แฟร์กับใครบางคนถ้าไม่มีตังค์ ครับก็อีกมีอีกโหมดโหมด item ครับก็จะมีพวก item ให้เก็บเรื่อยๆครับเอาไว้ใช้ใส่เพื่อน ครับตอนนี้ก็อยู่ในโหมด speed ครับเพราะว่าเล่นโหมด speed ก็ล็อกห้องเล่นกันสองคนครับก็ว่าจะเริ่มแล้วครับโอเคครับ
โอเคครับตามที่ผมต่อเลยครับก็ เราก็มาเริ่มเกมกันครับเราเราเราเล่นแบบ random นะครับโอเค <laughs> เอ้ย โอเคครับ ก็มาอยู่กันที่ อยู่กันที่ด่าน โอแอร์พอร์ตนะครับด่านนี้ใครนะครับได้ไปเที่ยวฟรี ไปกับตันหนุกกระโนดนะครับ เออเออ เกมนี้ก็มีการกระโดดครับก็จะมี Perfect Boost แล้วก็ Excellent นะครับถ้าเราสะสม Perfect ครบห้าครั้งจะได้ Max Booster โอ้โอ้เย่บิ เย่บิ โอ้ โอ้ อ๋อ โอ้ โอ้ ก็ สำหรับที่ว่าใครสนใจจะเล่น FreeJack ก็ไปสมัครได้นะครับ ลองไปโหลดกันเล่นดูครับว่าถือว่าเป็นเกมสนุกใช้ได้ครับ คือแบบยังไงครับ ก็ก็ขอบอกตรงๆครับว่า มันดีกว่า TalesRunner ครับ บอกตรงๆเลยเทียบกับ TalesRunner แล้ว TalesRunner มันจะอย่างงู้นอย่างนี้ไปเลยครับโอ้ ก็เดี๋ยวเราจะขอความเห็นจากคุณนะครับว่าเกมนี้เทียบกันกับ TalesRunner ได้บ้างครับ
ก็ถามผมนะครับก็ตรงข้าม TalesRunner เยอะมากครับแต่ว่าปัญหาคือมีไมค์ตัวเดียวครับผมก็เลย <laughs> ไม่ไม่กระโดดไม่ได้เล่นมือเดียว ก็ยังไงครับเกมก็มันดีกว่า TalesRunner เยอะก็ TalesRunner ก็วิ่งธรรมดาครับมันจะเป็นแนววิ่งมาราธอนครับก็คือวิ่งทั้งเกมอ่ะ นี่ก็จะมีแบบนี้ครับวิ่งไปรอบๆครับกูขี้เกียจเล่นละกูยืนเฉยๆดีกว่า ก็ยังไงครับ มันดีกว่า TalesRunner ตรงเออหนึ่งภาพสวยกว่าครับอยู่แล้วครับแล้วก็มีอะไรครับนี่อะไรครับก็ ผู้หญิงน่ารักกว่าเยอะเลยครับ TalesRunner เลยไม่รู้ครับ แต่ก็ยังไงครับมีด่านให้เลือกหลายด่านครับแล้วก็จะมีพวกเวลาอยู่ในห้องรอก็จะมีพวก option ไว้ไอ้แล้ว แต่งห้องอะไรพวกนี้ครับแล้วถ้าเป็นพวก item ก็จะมีพวกเก้าอี้ครับไว้นั่งอะไรได้ครับก็ก็เสียงเกมนี้มีมันสามารถเก้าอี้หนึ่งตัวสามารถนั่งได้เป็นร้อยคนครับ มันมันสามารถนั่งทับกันได้ครับแล้วแต่ละตัวแล้วบางทีมันก็ออกมาท่าอย่างไงมีเลทครับ ผู้หญิงเกมนี้ก็อยู่ดีครับก็จะมีพวกตัวละครพิเศษอะไรพวกนี้ก็มีครับมันต้องไปยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมยัง น่าจะเป็นแนวแบบว่าเติมตังค์นะครับ เนี่ยไปทางที่โกดกูด
ก็สำหรับที่อย่างเนี้ยบอกว่าตัวละครพิเศษก็ต้องใช้การเติมเงินแล้วก็ต้องแข่งกับ มันจะมีเป็น เหมือนตู้กาชาก็จะต้องแข่งกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นครับแข่งกันแล้วถึงจะได้ตัวนั้นมาแล้วก็ตอนนี้ยังมีตัวเดียวอยู่ก็ต้องเรียกว่าที่หาได้คือโมโม่ คืออะไรชื่อยังกระชื่อ ก็มันจะเหมือนหน้าก็จะลักษณะเหมือนกับตัวละครตัวหนึ่งอยู่ในเรื่อง แฮนเกียร์ครับก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไรครับ ก็ สำหรับเคลิงมาครับเป็นเหมือนการ์ดของที่เราจากการแข่งของแต่ละ แต่ละขับแม่ส่วน ในเกมเนี้ยก็จะมีจะมีเรื่องหลายขับเอาขับก็ ประโยชน์ประโยชน์ของขับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ แต่รู้เราสามารถไปเลือก กิวเข้าขับได้ครับโอเคครับเราจะมาเล่นกันต่อครับ โอเค โอ้ยเมื่อย นั่นแหละถ้า แล้วการโหมด speed ก็จะมีเป็นโหมด booster ให้เรากด แล้วกดตัวไปหน้าส่วนเขาจะเป็นการ booster ส่วน item จะไม่มีให้กดครับจะมี item ออกมาให้ใช้เองครับ ก็สำหรับด่านนี้ครับเป็นด่านที่ เล่นแล้วเล่นแล้วท่านจะมีสิทธิ์ไปหายาดมมาได้เลยครับเพราะว่า ดูลักษณะครับ สีด่านและการหมุนของเอ่อฉาก เออ ก็ก็อาจจะเงียบหน่อยเพราะต้องใช้สมาธิในการเล่น ก็ตรงนี้ก็มีอีกอย่างนึงครับว่าในในโหมด speed นึงคือการเตะนั่นเองครับ อีกทีหนึ่ง <laughs> ส่วนอย่างที่นายเขาพูดไปตัวละครก็ตอนนี้มีให้เลือกทั้งหมดสี่ตัวก็ ซึ่งชื่อก็จำไม่ได้แต่ว่า มันตัวที่ผมเล่นก็เน้นเป็นเน้นจะเน้นตัว speed เป็นหลักครับส่วนที่ตัวที่นายเล่นไปก็จะเน้นเรื่องการกระโดดให้มันติด combo perfect เป็นหลักครับส่วนอีกสองตัวครับตัวหนึ่งครับจะเป็นลักษณะ เรื่องราวของเขาคือเขาน่าจะเป็นเล่นบาสมากกว่ามาแข่งวิ่ง free running ครับซึ่งตัวเขานี่ strength จะเยอะมากครับส่วนค่า strength ก็ไว้ในการ ลุกขึ้นเร็วเตะเพื่อนให้ให้เตะเพื่อนล้มนานครับส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็นลักษณะเน้นเอกิครับคือเน้นการเอกิมันเน้นอะไรวะ ก็เน้นการมองควบเข้าโค้งอะไรพวกนี้โค้งดีครับดิฟดีครับ เออโอ ก็เดี๋ยวจบจากจบจากนี้ก็เราจะไป เล่นโหมด item กัน หมายัง เออให้มันนี่ เออ ก็เรา ตอนนี้ก็จะไปหมดไอเทมเลยครับนายคุณนาซี
ครับตอนนี้ก็คือว่าอยู่หน้าจอแบบโหมดกำลังจะเป็นโหมด item นะครับ อันนี้ก็โหมด item ครับ ก็จะไม่ไม่ค่อยต่างครับ ก็มันจะมีแบ่งยศครับเป็นรูปเต่าก็คือสำหรับคนที่ยศเต่าเท่านั้น ไก่ ไก่ ก็หมด item ก็แบบมันก็สุ่ม item เรื่อยๆครับตามระดับสมมุติว่าถ้าอันดับหนึ่งก็จะมีโอกาสสุ่มได้คิวบ่อยครับ เอาไว้กันพวกของมารบกวนครับ แต่ถ้าอยู่ที่สุดท้ายก็จะได้พวก Max Booster ครับ จะทำให้ อยู่ในความเร็วสูงสุดครับ ก็จะได้เปรียบ เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีร้านค้า ก็มีร้านค้าก็จะมีแบบพวกชุดครับ แล้วชุดนั้นถ้าราคาแพงๆก็จะมีช่องด้วยครับ ช่องเอาไว้ใส่การ์ดครับ ก็จะมาดูที่ช่อง ability card นะครับ ก็เอาไว้เสริมความสามารถครับ ก็จะใช้พวก killing mark ที่เราได้มาครับ ถ้ากดใช้หนึ่งทีก็จะออกมาเป็น มันจะสุ่ม stat ให้ครับว่าเราจะเอา stat อะไร ถ้าสุ่มเสร็จก็ได้เงี้ยใช้งบร้อยหนึ่งสองร้อยตามระดับการบวกครับ นี่ครับ เช่นบวกสี่ก็จะใช้เงินสองร้อยครับ แล้วก็ใช้จำนวนการ์ดมากขึ้น เป็นสี่ใบ แต่ถ้า มันโอ้โหที่จะติดสองครั้งเลยสัตว์ นะครับ ถ้าเป็นรูปกรวยแบบนี้ก็คือจะสามารถเข้าโค้งหรือ drift ได้สวยงามยิ่งขึ้นครับ นี่ก็คือ speed ครับ จะเพิ่มความเร็วนะครับ แต่ว่าจะทำให้ควบคุมได้ยาก ในระดับหนึ่ง แล้วก็ อะไรอะ speed speed แล้วก็จะมีอะไรอะก็เออ strength ครับ ก็เหมือนที่ว่าครับ ถ้ามีค่า strength มากก็จะทำให้ชนเพื่อนดีแล้วก็ ยังไงอ่ะก็ลุกเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้า ability ก็ถูกแล้วมันก็เป็นพวก ability ไว้เสริมการ์ดครับ เสริมได้เรื่อยๆครับแล้วแต่โชคครับจะติดกี่ครั้ง เดี๋ยว ก็เนี่ยครับ ก็มันจะเป็นเรื่องค่า tactic ครับ ถ้าค่า tactic ยิ่งเยอะครับ ก็จะมีแถบสีเขียวกว้างขึ้นครับ ถ้าเรากดก็จะให้ติด perfect ง่ายขึ้น เนี่ยครับยกตัวอย่างบวกพลาด อีเหี้ยแม่งไม่พลาดเลยสัตว์ เอาบวกซ้ำบวกซ้ำบวกอีก ถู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 บวกเด้ใจถึงหน่อย โอเค เนี่ยครับ ถ้ามันเป็นคำที่ถูกกันก็จะสามารถสำเร็จได้ ก็คือบวกสำเร็จไม่พลาด โอกาสน้อยลงเรื่อยๆครับตามระดับการบวก แบบนี้เป็นต้น แตกแหกกระเจิง ก็จะไปที่ accessory ครับ Accessory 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 จะเป็นเป้สะพายครับ บวก เอ็กซ์ พี ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการจบหนึ่งด่าน แล้วก็เนี่ยครับกาจ้าครับ หลังสุดครับ ก็จะเป็นพวก เนี่ยครับ ก็ตามก็มีให้อ่านครับ ก็คือลองเอาชนะตัวแล้วคว้าตัวละครพิเศษมาให้ได้ครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันลองเอาชนะอะไร เพราะผมไม่เคยเติมตังค์ Special Character กาชา แล้วก็มีสุ่มเสื้อ สุ่มสีเสื้อแบบนี้ครับ แล้วก็ไปที่บ้านครับ บ้าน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 ครับ ก็กดที่ชี้ไปที่ร้านค้าครับ แล้วก็จะมีหัวข้ออันที่สามครับ